สรุปผลการดำเนินงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปากคาดประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การเรียนรู้ตลอดชีวิต วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางมณีนุช วัดทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปากคาด พร้อมคณะครู บุคลากร บรรณารักษ์จัดโครงการวันรักการอ่านเนื่องในมหามงคลเฉลิมพระชนมายุ หกสิบเก้า พรรษา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬ การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางมณีนุช วัดทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปากคาด พร้อมคณะครู บุคลากร เข้าร่วมเป็นเกียรติและจัดนิทรรศการแสดงผลงานเวทีแลกเปลี่ยน เรียนรู้ระดับพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ ณ สกรตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ วันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางมณีนุช วัดทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปากคาด ได้มอบหมายให้นายวีรพงษ์ใจบุญ ครูกศนตำบล จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการใช้งานดิจิทัลแพลตฟอร์ม ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตและความฉลาดทางดิจิทัล แปด ด้าน ณ สกรตำบลสมสนุก อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ วันที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางมณีนุช วัดทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปากคาด ได้มอบหมายให้คณะครูกศนตำบล ทั้ง หก ตำบล นำรถติดป้ายประชาสัมพันธ์ ออกรับสมัครนักศึกษาใหม่ ภาคเรียนที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้ง สาม ระดับ ในเขตเทศบาลอำเภอปากคาด และพื้นที่ตำบล ทั้ง หก ตำบล วันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางมณีนุช วัดทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปากคาด ได้มอบหมายให้ นายธนุสรเมืองทอง ครูอาสาสมัคร เข้าร่วมโครงการสัมมนาวิชาการผู้ผ่านการประเมินเทียบระดับการศึกษา ครั้งที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สกรอำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปากคาดได้ดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการทั่วไป และพนักงานจ้างเหมาบริการ ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยคณะกรรมการการประเมิน ได้ทำการประเมินเอกสาร ตามตัวชี้วัดและลงพื้นที่ประเมิน สกรระดับตำบลทั้ง หก ตำบล งานอื่นๆ และภาคีเครือข่าย วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวอมราพรหอมดวง ครู เข้าร่วมประชุมและให้ข้อมูล เพื่อรับการประเมินกลุ่มงานจิตเวชและยาเสพติด ณ ห้องประชุมโรงพยาบาลอำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางมณีนุช วัดทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปากคาด พร้อมคณะครู บุคลากร ร่วมกับอำเภอปากคาด และหน่วยงานราชการประชาชนจิตอาสาร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา โดยทำความสะอาดถนนเก็บขยะตัดหญ้าริมถนน บริเวณสี่แยกไฟแดง จนถึงป้อมตำรวจสถานีตำรวจภูธรปากคาด เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ หนึ่ง เมษายน ส สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางมณีนุชวัดทอง ผู้อำนวยการสกรอำเภอปากคาด ได้มอบหมายให้นายธนุสรณ์เหมืองทอง ครูอาสาเข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ ที่ห้องประชุมปากยิ้มชั้นสอง ที่ว่าการอำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ วันที่ เก้าถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะครูกศนตำบลทั้ง หก ตำบลเข้าร่วมประชุม คณะทำงานโครงการหมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางมณีนุชวัดทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปากคาด ได้มอบหมายให้เลขาและคณะกรรมการสสปชตทั้ง หก ตำบล เข้าร่วมกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ เพิ่มประสิทธิภาพแก่คณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยรุ่นที่ หนึ่ง ณ ห้องประชุมโรงแรมเดอะวันคอนเวนชั่นฮอลล์จังหวัดบึงกาฬวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางมณีนุชวัดทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปากคาด พร้อมคณะครูบุคลากรเข้าร่วมพิธี เจริญพระพุทธมนต์ ถวายเป็นพระราชกุศล เจ้าฟ้าทีบังกรรัศมีโชติ เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ ณ วัดสว่างอารมณ์ อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปากคาด ขอจบการนำเสนอ สรุปผลการปฏิบัติงาน เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ